ว้าว
ว้าว
ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบีสนะคะ
เฟนด้านะครับ
เพราะงั้นเนี่ยหน้าร้อนแบบนี้เราก็เลยยังไงดีอ๋อ
เราต้อง มาเที่ยวที่แบบว่าตากแอร์ดีไหมแบบสถานที่ในร่มนิดนึงเนาะจะดีกว่า
อ๋อตากแอร์เนอะใช่อยู่ข้างนอกมาหลายคลิปแล้วเนาะ
ใช่แล้วแบบ ถ้าเกิดว่าได้แอร์ก็คงจะดีขึ้นนะคะ
อืม ตอนนี้วันนี้ก็เลยอยู่ที่นี่เลยนะคะห้างล็อตเต้นะคะ
อ๋อใช่ห้างล็อตเต้
Department Store เนอะซึ่งที่นี่มีอะไรเอ่ย
ที่เนี่ยก็จะมีอควาเรียมด้วยแล้วก็มีสวนสนุกด้วยโอ
<laughs> อืม โอเค้
ตื่นเต้นแล้วอะเลิศมากไปกันเลยดีไหมน้องบีท
เลิศอืม ไปกันเลยดีกว่า
ไปครับไปว้าว
โก้ บีทน่าจะประมาณ3 ปีแล้ว3년 됐어
저는 7년 됐는데 ก็อยู่มาประมาณ 7 ปีแล้วฮะแต่ว่าคิดว่าแบบเวลามันเร็วมากแบบ
โอ
แต่ละปีผ่านไปเร็วมากๆเอ๊ะนับไปนับมาเอ้า7
้
ปีนี่หว่าเลยคือค่อนข้างที่จะเร็ว
한 국 고 수예요.
ไม่ใช่ <laughs> โอ้น่าจะได้ไหม
그거 ไม่ปกติเออลองดูก็ได้อะยังไง
ลองดูไหม ลองดูละกันโอเคให้ผลเกลฮันบอน
벌칙 있어요?
อ๋อเอ้ยมีทำโทษด้วยเหรอตายละ지금부터
아
시작
지금
โอเคโอเคโอเคเริ่ม시작
오케이
잘 볼 게요 네 갑 시다 <laughs> 어렵다
네 갑시 다 여러분. 오
진짜 태 국
태 국 에 있는
뭐 물고기
ปลาดุกรา 는
태국 이름 생 ปลาดุก라는 <laughs> 태국어로 ปลาดุก라고 해요.
ปลาดุกรานึน
<laughs>
라고 해요.
1점 아니야.
와,
와.
사람 되게 많아요. <laughs> 어떡 해.
뭐 오늘 목요일인데 사람 이런 뭐 많은 줄 몰랐어요.
와, 대박. 와,
와, 봐봐요. 보세요, 여러분. 와.
와, 뭐야? 이게 왜 이렇게
안녕, 안녕. สวัสดีค่ะ
어,
아, 안녕.
1 포인트. 수 달, 수달.
ก็
다 자고 있어. 얘들아, 이해 라.
주일인가 봐 요.
다 자요.
와, 일 어났
왔 어, 얘들아. 약간 태국어 안 하니까 지금 너무 섭섭해요.
아.
<laughs> 와, 와, 와. 개인기도 있네. <laughs> 개인기다, 개인. 깜네요.
짠! 지금 실내로 왔어요.
아,
오늘 재미있게 놀러 갑시다.
놀라. 가자.
아,
이거 괜찮아요?
이런 거,
그럼 이걸로.
이걸로.
우리 호랑이 뽑은 이유는
호랑이. 최근에 태국 미스는 뭐지? 성이 호랑이 성이에요. 그래서
<laughs> 맞아.
여러분 지금 요즘 태국 사람들이 다 호랑이, 호랑이, 엔나 호랑이, 엔나 호랑이.
어, 안나 호랑이. <laughs>
와, 바이킹.
와, 설마. 와, 설마.
설마. 와, 바이킹
어,
줄이에요, 여러분. 봐봐요, 보세요.
오늘 평일이래요, 여러분. 근데 마침 요즘 뭐 방학이라서 애들 그러니까
지금 아마 밖에서 너무 더워가지고 사람들이 다 실내로 온 것 같아요.
그런 것 같아요.
네. <laughs>
우리 얼마나 기다렸지?
1시간 40분 기다렸는데
아직도 이만큼 기다려.
한 15분 남는 것 같아요. 15분.
여기 안녕.
화이팅, 화이팅.
나 좀 무서운데 갑자기?
와, 진짜 재미있었어요. 뭐 생각보다 너무 높네요.
저 계속 눈 감고 있어요.
<laughs>
죽은 줄 알았는데 거의 날랐어요. 아, 진짜 태국어로 표현하고 싶은데 이거 답답해 죽겠어요.
저
이제. 와.
가위바위보 할까요? 그러면?
이기면 태국어로 말하게 해드릴게요.
아, 그래. 자, 좋아요. 가위바위보. 아, 가위바위보. 와! สนุกมาก จะบอกว่าสนุกสนุกมากๆ คือเคยมาเมื่อหลายปีก่อน รู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่สูงขนาดนี้ แล้วตอนเนี้ยพอได้เล่นอ่ะ คือมันสูง สูงแบบสูงจนแบบกรี๊ดไม่ไหว ตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกรี๊ดเลยนะ แต่พอตรงเนี้ยเนี่ย โอ้โห ต้องลองแบบอ้าออกมาอย่างนี้เลยทุกคน แล้วที่เนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะมาที่ lotteworld นะคะ แนะนำต้องเล่นไวกิ้ง เพราะว่าเป็นไวกิ้งในร่มที่แบบสูง สูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน 지금 좀 배고픈데
어, 맞아, 맞아.
뭐 먹으러 갈까요?
네, 2층으로
네, 2층으로. 아, 안녕. 지금 5시 맞아?
어, 5시 반인데 밖에 아직
<laughs> 5 시인데 오후 2시 같아요, 여러분.
어.
<laughs>
근데 좀 시 원 하시는 것 같기도 하고.
근데 뭐 좀 시 원 해, 맞 아요.
어.
와, 여러분 보세요. 거기 너무 예쁘죠?
따라. 와.
와,
와.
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 아, 이거 파파야 맛이에 요.
이거 딸기 맛이야.
เสียวมากทุกคนเสียวเสียวเสียว
โอ้ยเสีย
อ๋อ สนุกสนุกสนุก
กลัวแล้วกลัว
กลัวแล้วกลัวแล้ว
안녕 ก็วันนี้นะคะ ก็ได้มา lotteworld เนอะแล้วก็มีอควาเรียมด้วยเมื่อเช้าใช่ไหม เรียกได้ว่าสนุกมากๆ
สนุกมากสนุกมากเป็นการแบบย้อนวัยเด็กนะคะที่เราไม่ได้
healing เลยนะ healing
healing เลยคิดถึงแบบวัยเด็กๆสมัยที่เราแบบอยากมาเล่นสวนสนุกอะไรเงี้ยอ่าฮะ
ใช่ แล้วก็เข้ากับ summer หน้าร้อนนี้เลย
ถูกต้อง
เพราะเป็นการเที่ยวแบบว่าในร่ม
ใช่ในร่มนะคะทุกคนซึ่งการเที่ยวในร่มเนี่ยไม่ร้อนเลยใช่ไหมก็ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอ๊ะมาสวนสนุกที่เกาหลีจะต้องตากแดดไม่จำเป็น
ใช่ที่นี่เลยมีเป็นแบบว่าในร่ม
ในร่ม แอร์เย็นเย็นเย็นๆใช
ใช่ แล้วก็แนะนำเป็นแบบว่าสวนน้ำข้างล่างที่เราไปมา
่ ใช่
มันก็อยู่ที่
ที่เดียวกันเลยใช่
เดียวกันเลยครบถ้วนมาก
ครบถ้วนมากแล้วถ้าใครแบบร้อนมากๆเนี่ยข้างล่างก็จะมีลานสเก็ตให้เล่นด้วยนะทุกคน
เออใช่เย็นๆเนาะ
เย็นๆแล้วก็จะมีทั้งโซนข้างนอกโซนในร่มนี่เครื่องเล่นเนี่ยมีหลากหลายมากของกินก็มีเยอะ
หลากหลายของกินก็มีด้วยเยอะแยะ
ทุกอย่างอร่อยอร่อยมากๆเลยทุกคน
ก็ถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวสนุกๆแบบนี้อย่างบินแล้วก็พี่เฟนด้านะคะ
ใช
ทาง Creatrip นะคะ
่
ก็สามารถที่จะ reserve ให้ได้นะคะ เข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์นะคะก็ใช่เลยทั
ว้า วจริงเหรอโอ้
้ งอควาเรียมหรือทั้ง Lotte World
โอ้สะดวกมากๆเลยอ๋อดีจังเลย
ใช่ เพราะงั้นเนี่ยใครสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์รายละเอียดได้เลยนะของ Creatrip นะคะ
ได้เลยครับอย่าลืมเข้าไปจองกันเยอะๆนะครับทุกคนทุกคนนะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง
กิ้ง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 
คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะ
คอมเมนต์นะคะใครอยากมาเที่ยวตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย